นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของแอปเป๋าตัง G Wallet นะฮะ สำหรับคนที่เป็นรายเก่านะ ที่ เคยรับสิทธิ์ในเฟสสี่มาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่หรอกครับ หลังจากเมื่อเช้าเนี่ยแอปมันล่มครับ แต่ยืนยันนะครับว่า คนที่เคยเป็นรายเก่าเนี่ย กดยืนยันรับเงิน แปดร้อย ก็ได้ทุกคนครับ ไม่ต้องไปกังวลครับ วันนี้ถึงสี่ทุ่มครับ มีเวลาว่างตอนไหนก็กดนะฮะ นี่ฮะ เราก็เลือกไปที่เข้าไปหน้า G Wallet นะฮะ นี่ครับ เราก็จะเจอกับ หน้านี้ฮะ แล้วก็นี่ฮะ คนคนละครึ่ง กดเข้าไปครับ คนละครึ่ง นี่ เฟสห้านะ ยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์กดไปปากเขาให้ นี่ ตรงนี้ได้แล้วนะ ก็จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ วันที่หนึ่งกันยายน จนถึงวันที่ เดี๋ยวสักครู่นะ หนึ่งกันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นะ ก็ เนี่ยคือได้แล้วนะ ผมมีเงิน แปดร้อย เข้ามาแล้ว ยอมรับเงื่อนไขไปก็คือตรงนี้เรายืนยันตัวตนแล้วนะครับ ก็เงินยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งกันยายนเงินก็จะเข้ามา แปดร้อย บาท ตรงนี้ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการของการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ วันที่หนึ่งกันยายนเงินเข้าก็เริ่มใช้จ่ายได้ทันทีนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิเตอร์วิเตอร์ข่าวอะไรแรงทะลุนรกเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ